เราสร้างศรัทธาครั้งแรกในจิตเลยนะจำไว้ ครั้งแรกกราบพระ น้อมจิตกราบพระพุทธครั้งแรก ครั้งที่สองน้อมจิตกราบพระธรรมครั้งที่สามน้อมจิตกราบพระสงฆ์เอาจิตกราบลองดูนะศรัทธาแรกลองดู 1 2 3ทีนี้ เราคำบูชาพระรัตนตรัยเหมือนเดิม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
จิตระลึกถึงคุณพระพุทธ
ค่ะ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
ระลึกถึงคุณพระธรรม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ระลึกถึงคุณพระสงฆ์ นะเก็บไปกราบอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าเรากราบเฉยๆไม่ได้น้อมจิตเข้าไปนะ เวลาเราเดินทางเวลาเราที่บอกพุทโธพุทโธจิตมันไม่น้อม นะ เมื่อจิตไม่น้อมเนี่ยเราก็ได้แค่เปลือกไปเท่านั้นเองได้แก่อาการไปเท่านั้นเอง นะ ฝังเข้าไปในจิตนะ ขั้นต่อไปทำอะไร
นะโมตัสสะ
ขอศีล อาราธนาศีล
ยังกันเถอะ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาดานา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปดานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสดะเย
สาธุ
ไม่ได้สวดมนต์ใช่ไหม กล่าวคำ
ถวายทาน
ถวายภัตตาหาร
ถวายภัตตาหารนะคะ
นะโม
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแก่เทพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติมิตรทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
โอกาสครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคภันเตสังโฆจานาตุอายังปัทมภาโคเถระสาธาตุนาติอวเสสาภาราอัมหากังกาตุนันตุภิกขุจะสามเณราจาคหัตถาจะยะถาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ ให้พอเลยใช่ไหม ให้พอเลย
ธรรมะทั้งหมด
พอมีธรรมะหน่อย <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เทศน์ไม่ค่อยให้ธรรมะอยู่วัดก็ไม่ค่อยให้ ตะกี้เนี้ยนะที่บอกว่า ให้น้อมจิตกราบ ครั้งแรกกราบพระพุทธครั้งที่สองน้อมจิตกราบพระธรรมครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ อันนั้นสร้างศรัทธาก่อนศรัทธาแรกสำคัญ นะ ศรัทธาแรก เมื่อมีศรัทธาแรกเนี่ย นะ ความเพียรจะมาแล้ว ความเพียรอะไรความเพียรที่จะให้ทานถือศีล นะประกอบการภาวนาในจิต นะ เมื่อความเพียรมา สติสมาธิปัญญาต่างๆตามมาหมด ที่เขาบอกพละห้านะที่พระเทศต่างๆพละห้ามันมาหมด เริ่มจากศรัทธาแรกนี่แหละ นะ เดี๋ยวศีลเสริญอะไรเขามาเองพวกเราฟังธรรมกันมาเยอะแล้วฟังธรรมจนเทศได้หมดแล้ว นะ แต่เอาธรรมที่เทศไปใช้ ลงมือปฏิบัติ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ โชคดีแล้วและเกิดเป็นมนุษย์ในพระพุทธศาสนา นะเป็นศาสนาเดียว ที่ไม่ให้กลับมาเกิดมาทุกข์ ไม่ หนีความตายได้ มีศาสนาเดียวเท่านั้นแต่เรายังเข้ากันไม่ถึงแก่น ถ้าทุกคนเข้าถึงแก่นตรงนี้นะโอ้จะเห็นเลยว่าวิเศษ นะ จะเข้าถึงแก่นได้ก็เริ่มศรัทธาตัวแรกนั่นแหละนะ ไปปฏิบัติกัน นะ ให้พิจารณา บัดนี้เรามีอายุเท่าไหร่แล้วจะเหลือในอายุในโลกนี้อีกเท่าไหร่แล้วลองพิจารณาดู นะ เราเอาอะไรไปได้ในโลกนี้ ก็ลองพิจารณาดู นะทิ้งมันไว้หมดสมบัติพระสถานทิ้งไปหมดแม้แต่กายเรายังทิ้ง ใช่ไหม มีบุญเท่านั้นที่ไป ทางที่ไปข้างหน้า เรายังไม่รู้เพราะเรายังไม่แน่ใจ แต่ถ้าเรามีศีลครบ ทานครบภาวนาครบ นั่นแหละมั่นใจแหละไปดี แต่ไปดีก็ยังไม่พ้นนะ พุทธเจ้ายังให้มองไปอีก ให้มองให้ไกล นะ มองให้ไกลทุกคนทุกวันนี้เรามองไกลนะวางอนาคตกัน โอ้ต้องหาเงินหาทองเก็บไว้ใช้ยามแก่ยามเฒ่า ใช่ไหมโอเคมองไกลแต่มอง ที่ทางที่จะไปด้วย หลังจากละโลกนี้ไปแล้วไปยังไงไปอยู่ตรงไหน มองไกลอีกพุทธเจ้ามองไกลฝั่งนั้น ละโลกนี้ไปเสวยกรรมดีที่ทำไว้เป็นเทวดาเทวดาเขามีอายุไขเขา จริงไม่จริงเขามีอายุไขเขาหมดอายุไขเขาต้องกลับมาเกิดอีก
ค่ะ
การเวียนว่ายตายเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ทุกครั้งท่านเห็น
ค่ะ
เมื่อเป็นทุกข์ทุกครั้งเนี่ยให้พิจารณาดูเราพิจารณาว่าเราจะต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ
ค่ะ
เราจะเชื่อได้เหรอเราไว้ใจได้เหรอ เรามั่นใจได้เหรอ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าจิตมนุษย์เรามีทั้งจิตอกุศลและจิตกุศลและจิตอกุศล จิตอกุศลให้ผลตอนไหนมันก็ต้องไปรับ ทางที่เป็นอกุศลจิตกุศลเกิดตรงไหนมันก็ต้องไปรับตรงนั้นท่านเมมไว้หมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นสร้างจิตที่เป็นกุศลเริ่มต้นนี่แหละ พระเจ้าก็สอนพุทโธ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 เข้าไปนั่นแหละ ก็จิตเขาแหละรักอาศัยจิตเท่านั้นแหละที่เป็นพุทโธ นะโอเควันนี้ มีเท่านี้แหละ
สาธุ
นะต้องปฏิบัติเท่านี้แหละนะเอาสาธุสาธุอนุโมทนาบุญทุกคนด้วย เอามารับพรก่อนอย่าเพิ่งลุกนั่งก่อน เดี๋ยวรีบไปรีบไปไหน
ยังไม่จบ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันโนระโสยถามณิโชติ ระโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาจานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สนใจไปฝึกที่ฟินแลนด์ป่ะ
ทำพาสปอร์ตเลย
มา
สอนวิชา
ใส่เลยป่ะ
เลย
อ๋อ
อาจารย์หมายไม่ได้สอนเลย
เห็นไหม อ้าวงั้นให้พี่เตี๋ยว
อาหารสุภาพค่ะ ไม่ใส่
หมูอบคี ยูโรบูตัก
เอาไปภาวนาที่ฟินแลนด์ อยู่ตรงนี้
ไม่นิยมของ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะต่อราคาให้ท่านไม่ได้ขายราคา น้อง ไม่รู้อ่ะ จะ มีโชคมีลาภหรือว่า เราได้แค่ผัก
แต่เมื่อเช้าอธิษฐานยังไงนะอธิษฐานว่าไงนะ
ขอให้มีคนมาปล่อยปลาเจ้าละ 5,000 ทั้งสองเจ้า แล้วขอให้หลวงน้องมาทีเถอะ เติมน้ำมันอยู่แล้วก็พูด แม่เขาได้ยินทุกคน แล้วหลวงน้องก็มาจริง
โอเคครับ
ทำหน้าแก่ใกล้ๆผมนะ
อธิษฐานให้ชีวิตนะคืนชีวิต ข้าพเจ้าทั้งหลายขอ คืนอิสรภาพให้แก่ปลาทั้งหลายเหล่านี้ขอให้ท่าน ได้รับความอิสรภาพกลับคืนแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความเป็นสุขต่อไป สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวรา ตังวิระพลังมังหังสัพเพมาติภวัน
เอาท่านปล่อยสิเจ้าค่ะ เดี๋ยวโยม
มา
ใส่มา เอาเจ้าค่ะใส่มา
ไปปล่อยลูก
เดี๋ยวนะ
ระวังหน่อยกันแล้วกันเดี๋ยว พวก เขาจะให้โชค <laughs> ข้างบนนะ โป๊ะนะระวังนะอาจารย์ ระวังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหานกถ่ายได้ฮะ
พระถือหานกถ่ายได้
เดี๋ยวนะขอนี่นะ
เฮ้ย
ตบให้นกบิน เราจะได้ feel ได้ feel
ได้ feel ได้ feel เอาได้ feel เอาได้ feel แล้วเอาโอเค
ได้ feel นกบินใส่พระอาจารย์
ได้แล้วใช่ไหม เอาอีกรอบไหม
มันบินแล้วเดี๋ยวมันขี้เลย
เขามีนะที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ว่าให้นกเยอะๆแล้วก็ไล่
ประตูเมืองท่าแพค่ะหนูไปถ่ายมาแล้วค่ะ
ให้ไล่ เสียเงินเท่าไหร่
จ้างช่างกล้องค่ะแล้วก็ตบมือแล้วให้อาหารแบบนี้เลยค่ะ
ไล่นกให้มันบินนะ มันจะได้สวยงามภาพสวยงาม
และภาพออกมาสวยมากเลย
เอาโอ้โหบินแล้วไม่ได้
เอาให้บินหน่อยเร็วทำยังไง เขาบิน
ใครดันวะ
ท่าน ที่ถ่ายวิดีโอ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยหมดยัง
ยังเหลือป่ะพระอาจารย์ ยังเหลือป่ะในนั้นน่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม